มาครับผมทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายกันครับผมโอ้ยซีนพี่น้องเอ้ย ซีนงามๆเลยพี่น้องเอ้ย จำจุเนาะพี่น้องจำจุโอ้โหซีนสันพี่น้องเอ้ย งามเลยพี่น้อง นี่ ลาบคนพี่น้องลาบ แดงนี่ลาบซีนพี่น้อง อืม ขี้ข้านยำพี่น้องขี้ข้านยำซับกัน โอ้บอกคัก ขออนุญาตได้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยังกินแรงเนาะครับเนาะ โอ้ย ขออนุญาตซับก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอลงคลิปก่อนเนาะครับพี่น้อง